สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งนะคะ เปิดแบ่งชวนชมหัวใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะคะ อ่า ตอใหญ่ๆกันเลยนะคะ ตอใหญ่ๆ ต้นนี้นะคะ คริสต์มาสซานตาคลอสนะคะ คริสต์มาสซานตาคลอส สวยงามมาก อ่ะดูฟอร์มนะคะ ตอนนี้ดอกเข้ามาแล้วนะคะ ดอกน้องมาแล้ว อ่ะ อันนี้คือฟอร์มนะคะ ฟอร์ม อ่า แผ่กว้างออกนะคะ อ่า มีสอง สี่ หก มีหกเสานะคะ มีหกเสาแล้วก็แตกกิ่งก้านออกมาอีกนะคะ อ่ะ ดอกสวยมาก ดอกนะคะมาเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ พวงนี้ก็จะดกหน่อยนะคะ สวยจริง คริสต์มาสซานตาคลอส อ่ะ ปกตินะคะ ปกติเปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย อ่ะ วันนี้จัดโปรให้ไปเลยที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย สวยงามมาก สวยงามมาก สวยจริงค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ หัวใหญ่มากเลย อ่ะ ขออนุญาตไปแบบถอดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ดอกนะคะ อ่า เปิดเพียง หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นนะคะ สนใจโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ